มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ พบกันนะครับวันนี้ครับ กับช่อง Mechok168 ครับไลฟ์สดและประมูลพระเครื่องครับ วันนี้ พบกับพี่ๆครับ เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ สิบ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับ รวมถึงสวัสดีนะครับ พี่เข้ามารับชมเป็นคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะพี่ๆนะ ทักทายได้เลยครับ สัญญาณชมเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะครับ รบกวนพี่กดหนึ่งเข้ามาให้หน่อยนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยครับ ทักทายได้เลยนะครับ วันนี้ก็นะมีนะครับ พระเครื่องมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกเช่าบูชากันนะนะครับ ก็มีเป็นพระหลวงพ่อคูณนะ หลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็มีหนุมานหลวงพ่อจักรวัดสูง แล้วก็หลวงพ่อทองปู่ทวดนะครับ รายการนะครับที่โชว์หน้าจอเลย เอามาให้เช่าบูชากันนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้เลยนะครับ วัน สิบ มกรานะครับ ก็เป็นวันเด็กนะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งนายกอบต.แล้วก็สอบสอบต.นะครับ ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ท่านใดเข้ามาแล้ว <coughs> ทักทายได้เลยนะพี่นะ ทักทายได้เลยนะครับ เสียงก็จะนะครับแหบเสน่ห์หน่อย อากาศเปลี่ยนนะครับ <coughs> สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่หรือลูกค้าใหม่ก็นะครับ สนใจบูชาพระเครื่อง เดี๋ยวผมวาง ไอ ดี ลงไปให้ สักครู่นะครับอ่าเดี๋ยวทักทายก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไอ ดี ก็จะเป็น ไอ ดี ไอ ดี ใส่แอดก่อนนะ โอเคนะครับ Mechok168 นี่วางลงไปแล้วนะครับ เพิ่มเพื่อนมาได้เลยพี่ๆ เพิ่มเพื่อนมาได้เลย วันนี้มีพระเครื่องก็ <coughs> หน้าจอนะครับ มานำมาให้เช่าบูชากันมาให้ประมูลกัน ชอบรายการไหนก็มาลุยเลยพี่ๆนะครับ มาลุยเลยนะครับ ชอบอันไหน สนใจรายการไหนมาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีให้ประมูลด้วย หนุมานหลวงพ่อจักรวัดสูงเป็นหนุมานรุ่นแรกเมื่อวานผมประมูลไป หนึ่งสองสามตนนะ นะครับเออสองตนไม่ใช่สามสองนี่อันนี้เป็นเหล็กน้ำพี เนื้อเหล็กน้ำพีนี่สร้างน้อยนะ หนุมานรุ่นแรกหลวงพ่อจักรวัดสูงนะครับรองจากเนื้อเงินนะครับทองคำสร้างสร้างสามองค์แล้วก็ มีเนื้อเงินแล้วก็เหล็กน้ำพี เนื้อเข้มๆเลย วัดซุ้ง เลขเก้าสอง วันนี้มีมีนวะเลขตัวเดียวด้วยเออนี่นี่เลขเจ็ด เดี๋ยวให้ประมูลนวะเลขเจ็ด นะครับ นี่สามสอง แล้วก็นี่สองเก้า เออนี่ นะครับ สร้าง <coughs> ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะ มีเสมาหรือว่าเป็นเหรียญบรรจุหัวใจก็ไม่เฉพาะเสมาครับมีรูปไข่ด้วย เสมาลงยารูปไข่ไม่ลงยาครับอันนี้ปีหกสี่นะครับบรรจุหัวใจเดี๋ยวก็มีให้เช่าบูชากันเดี๋ยวให้ผมให้ประมูลราคาเบาๆเลยชุดนี้นะครับออกวัดมาก็ชุดกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งจะมีสองสองเหรียญอยู่ด้วยกันเสมากับไข่นะกล่องหนึ่งก็ ลังละห้าหมื่นกว่าลังหนึ่งนะโอ้โหไม่เบาเลย มีหลวงพ่อเสน่ห์ด้วยวันนี้ ตะกั่วหลังเรียบ จานมือ นะโอเคนะครับเข้ามาแล้วทักทายได้เลยพี่ๆทักทายได้เลยนะสัญญาณชมเป็นไงบ้างชัดเจนไหมนะครับชัดเจนก็กดหนึ่งเข้ามาให้หน่อยมีดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนด้วยนะ พระผงดวงเศรษฐี <coughs> หลวงปู่หมุนทิตะสีโล ก็องค์นี้ไม่ได้ใหม่อะไรนะองค์นี้อยู่กับผมนานละนะครับนานละ ดวงเศรษฐีรุ่นแรก ปีสี่สามปู่หมุน นี่ ก็มีให้เช่าบูชาด้วยนะโอเคครับพี่ๆนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะพี่นะทักทายได้เลยครับสัญญาณชมนะครับชัดเจนนะครับรบกวนพี่กดหนึ่งเข้ามาให้หน่อยนะโอเคนะมานะครับรายการที่ผมนำมาให้เช่าบูชาพี่ๆท่านใดสนใจหลังจากที่ผมแจ้งราคาแล้วก็วางดอกจันลงไปนะครับก็สามารถพิมพ์ปิดได้เลย ลำดับการปิดก็ไล่เรียงให้ครับตามลำดับนะตามลำดับ เอ่อ <coughs> อันนี้เป็นผ้ายันนะผ้ายันอยู่ดีมีสุข ผ้ายันตาไข่ไอ้ไข่วัดเจดีนะครับ ก็ อันนี้เป็นงาน ที่ทอดกฐินปีห้าสามนะครับ ปีห้าสาม นี่วัดเจดีเลยนะ นี่พี่ๆวันนี้ นะครับผ้ายันอยู่ดีมีสุข มีโชคมีลาภ นะครับ วันนี้ เอามาให้เช่าบูชากันประเดิมเป็นรายการแรกพี่ๆ ประเดิมเป็นรายการแรกนะใครสนใจนะพี่ๆท่านใดสนใจนะ นะครับท่านใดสนใจผ้ายัน นะครับผ้ายันไอไข่วัดเจดีกฐินปี <coughs> ห้าสามนะครับกฐินปีห้าสามขนาดก็ กว้างอ่ะฟุตหนึ่งนะครับยาวเกินฟุตอ่ะนะครับยาวเกินฟุต ท่านใดสนใจนะ ผมเปิดนะครับให้เช่าบูชาแล้วก็ ผมแถมเหรียญตาไข่ให้ด้วย นะครับหลังปู่ทวด รุ่นนี้รุ่นโชคดีนะครับรุ่นโชคดี ผ้ายันอยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภบวกเหรียญโชคดีเป็นเนื้อทองแดงธงชาติแบบนี้ นะ ด้านหลังเป็นปู่ทวดนะด้านหน้าตาไข่หรือว่าไอ้ไข่ รุ่นโชคดีหลวงปู่ทวดครับ ก็ แถมให้หนึ่งเหรียญไม่มีกล่องนะ นะครับชุดนี้ใครสนใจรับสองรายการแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่สนใจปิดได้เลย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท <coughs> ผ้ายันตาไข่หรือว่าผ้ายันไอ้ไข่วัดเจดีครับ นะครับผ้ายัน อยู่ดีมีสุข ค้าขายร่ำรวย ทรัพย์สินเพิ่มพูนอ่าชุดนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ชอบปิดได้เลยครับ พร้อมเหรียญ นะครับพร้อมเหรียญ รายการแรกรายการแรกนะครับสนใจปิดได้เลย สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะพี่นะทักทายได้เลยนะ อ้าวพับไว้ก่อน พับ พับอ่านี่ พับแบบนี้นี่พยันตะไคร่พร้อมเหรียญนะร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจปิดได้เลย แล้วก็รายการต่อไปนะรายการต่อไปนะพี่ที่เอามาให้เช่าบูชานะ นะครับสำหรับรายการนี้เป็น พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จอายุวัฒนมงคลร้อยสองปี <coughs> ร้อยสองปีหลวงปู่แพ้วปวโร รุ่นนี้ออกวัดลางหมันปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แท้ทันหลวงปู่แพ้วนะพี่ๆนะแท้ทันหลวงปู่นะ นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนแล้วก็ นะครับมีฝังตะกรุดทองแดงหนึ่งดอก ก็ข้างหน้าก็จะมี ทองคำเปลวนะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แพ้วครับ อยู่อายุครบ หนึ่งร้อยสองปี หลวงปู่แพ้วปวโร วัดลางหมันนถนครปฐม นะครับด้านข้างๆก็จะมีตรา นะครับตรายางหมึกแดงนะ หลวงปู่แพ้วปวโรครับ ปีพี่ปีห้าอ่าปีสองห้าหกแปดนะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนแล้วก็นะแล้วก็เป็นแบบฝังตะกรุดทองแดงรุ่นนี้จะมีทั้งตะกรุดแล้วก็ไม่ฝังตะกรุดนะ ก็องค์นี้ท่านใดสนใจผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะ สมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับรูปข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แพ้วครับ อายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยสองปีนะครับ นี่ เอาสองร้อยบาทนะรายการนี้พี่สนใจปิดได้เลยครับ สองศูนย์ศูนย์ รายการต่อไปครับสำหรับรายการต่อไปนะพี่นะที่นะครับมีให้เช่าบูชา นี่ เอาเปิด รายการนี้เดี๋ยวก็มีประมูลนะผมเตรียมรายการไว้ประมูลด้วยนี่ สำหรับรายการนี้เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง หลวงปู่หมุนนะครับปีสี่สาม ออกวัดป่าหนองหนองลม พระผงดวงเศรษฐีครับ เป็นพระผง อันดับหนึ่งของหลวงปู่เลยนะ หลวงปู่หมุนครับ องค์นี้เดิมเนี่ยเคยเลี่ยมทองนะ แล้วก็แกะ กรอบทองออกนะครับ ด้านหลัง ด้านหลัง เมื่อก่อนเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินแล้วผมแกะเลี่ยมเงินออกแล้วก็ไปเลี่ยมทองแล้วก็แกะเลี่ยมทองออกไปตอนนี้เปื่อยๆเลยทีนี้ นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ หมื่นกว่าบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะพี่ๆวันนี้ท่านใดสนใจนะ ผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท <coughs> ขออภัยครับ เอา เก้าพันเก้าร้อย บาทดวงเศรษฐี ปูหมุน นะครับดวงเศรษฐีรุ่นแรกปีสี่สามนะอันนี้ นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดวงเศรษฐีรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะพี่ๆนะ เข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะ วันนี้มีหนุมานมา หลายตนเลยนะครับ เตรียมมาให้พี่ๆได้ประมูลกัน นมัสการครับพระอาจารย์ครับนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคพี่เดี๋ยวมาประมูลพระเครื่องกันดีกว่า วันนี้เตรียมรายการประมูลไว้หลายรายการเลย นะครับ เตรียมรายการไว้ประมูลนะ มีพ่อคูณมีนวะ มีปู่ทวด เดี๋ยวจัดชุดให้ก็มีนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยทุกท่าน เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์หน้าจอก่อน กติกาประมูลครับห้าสิบวิครับห้าสิบเก้าวิจบเท่าไหร่เท่านั้นครับไม่มีหน้าม้าครับราคาสูงสุดเหนือคำว่าปิดเป็นผู้ชนะครับชนะประมูลสี่ร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรีต่ำกว่าสี่ร้อยมีค่าส่งสี่สิบบาทรวมยอดได้นะครับสมาชิกใหม่ลูกค้าใหม่สนใจประมูลพระเครื่องนะครับสนใจประมูลพระเครื่องถ้าพี่ยังไม่มีบ้านเขียวนะทักบ้านเขียวแจ้งชื่อที่อยู่บ้านเขียวก่อนประมูลนะครับพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยไป รายการแรกที่จะให้ประมูลพี่ๆรายการแรกที่จะให้ประมูลจะให้ประมูลเป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญเสมา แล้วก็เหรียญรูปไข่ รุ่นบรรจุหัวใจของ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะนะครับคู่นี้คู่นี้นะครับคู่นี้เสมาเนี่ยเป็น เสมาเป็นชุบเงินลงยานะ เป็นไม่ใช่ชุบเงินนี่เขาเรียกพลายเงินนะเป็นพลายเงิน นะครับเสมาใหญ่นะจมูกสวยนะพลายเงินลงยานะครับ ซุ้มแดงแล้วก็ขอบขาวจีวรเหลือง นะครับเป็นพิมพ์เสมาแบบนี้นะพี่ๆนะ หลวงพ่อพัฒน์ นะครับด้านหลังก็เป็นยันห้า มีตอกหมายเลขด้วยนะสี่แปดแปดสองครับ ที่ระลึกงานบรรจุหัวใจ หลวงพ่อพัฒน์นะครับองค์ใหญ่วัดห้วยด้วนสิบสองพค นะครับสองห้า สองห้าหกสี่เอ้ยหกสี่หกห้าหกห้าหกห้านะเลขห้าสองห้าหกห้านะครับแล้วก็รูปไข่นะครับรูปไข่ ที่ลึกฉลองครบรอบอายุร้อยปีครับ หลวงพ่อพัฒน์ นะครับด้านหลังก็เป็นยันสิบ วัดห้วยด้วน นะครับบรรจุหัวใจเป็นเนื้อพรายเงินเหมือนกันรายการนี้รับพระสองเหรียญครับ พี่ๆรับพระสองเหรียญวันนี้ให้ประมูลรายการแรกนะครับท่านใดสนใจนะพี่ผมเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคอละสิบบาทนะท่านใดสนใจเชิญครับร่วมประมูลด้วยกันเดี๋ยวรอผมเปิดแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะพี่นะ อ่าครับเปิดหนึ่งห้าศูนย์ครับเคาะลงท้ายด้วยศูนย์พี่ท่านใดสนใจเชิญครับร่วมประมูลด้วยกันจบเท่าไหร่เท่านั้นครับ จบเท่าไหร่เท่านั้นรายการนี้รายการที่หนึ่ง <coughs> รอกหนึ่งนะครับเชิญครับ ไป เปิดมาเดี๋ยวผมกดเวลาด้วย ห้าสิบเก้าวินาทีครับ รับสองรายการสองเหรียญเสมานะครับเนื้อพรายเงินลงยาหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญรูปไข่หนึ่งเหรียญครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเหรียญบรรจุหัวใจ สวยๆเลยครับคู่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะใครสนใจครับเปิดมานะครับมีเวลาสามสิบห้าวินาทีครับตอนนี้ สามสิบวินาทีครับ รุ่นบรรจุหัวใจครับ บรรจุหัวใจหลวงพ่อพัฒน์องค์ใหญ่ที่วัดห้วยด้วนนะรายการนี้ ยี่สิบวินาทีครับเปิดหนึ่งห้าศูนย์ครับรายการนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เคาะลงท้ายด้วยศูนย์ ห้าวินาทีสุดท้ายครับ นับหนึ่ง หมดเวลาครับ นับสองครับ หนึ่งห้าศูนย์นะหนึ่งห้าศูนย์ครับนับสามครับ หนึ่งห้าศูนย์ นับสี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับนับห้าครับ รายการนี้พี่ๆรับสองรายการนะรับสองเหรียญนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ปิดประมูลครับ ปิดประมูลครับ เหรียญบรรจุหัวใจนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับหนึ่งคู่ก็จะมี นะครับเป็นพลายเงินนะแล้วก็ พลายเงินลงยากับไม่ลงไม่ลงยาสองพิมพ์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะยกก่อนนะคู่นี้ บรรจุหัวใจ รายการต่อไปครับ ก็สำหรับรายการต่อไปมาประมูลรายการนี้กัน <coughs> นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นพระยอดธงพ่อคูณนะ พ่อโทยอดธงพ่อคูณ ตะกั่วเถื่อน นะครับ ปีสองพัน สวยๆเลยนะจมูกโด่งๆครับ ด้านหลัง ปริสุทโธเสาห้า ปีสองพันนะครับ หรือเสาห้าดอกไม้จะบานนั่นเอง นะครับถ้าเทียบพศก็ สองห้าสี่สาม นะครับเป็นตะกั่วเถื่อน ท่านใดสนใจวันนี้ ผมเปิดประมูลนะ นะครับผมเปิดประมูลเอา ยอดธงเปิดที่ สองศูนย์ศูนย์แล้วกันพี่ๆนะครับเปิดที่สองศูนย์ศูนย์เคาะลงท้ายด้วยศูนย์นะใครสนใจท่านใดสนใจครับเชิญนะครับร่วมประมูลด้วยกันนะครับพี่จบเท่าไหร่เท่านั้น เปิดสองศูนย์ศูนย์ ยอดธงปีสองพันพี่ๆนะครับเคาะได้เคาะเลย ปีสองห้าสี่สามอ่ะ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อนจมูกโด่งๆมีเวลาห้าสิบเก้าวินาทีครับ ไปครับกดเวลาให้ จบเท่าไหร่เท่านั้นเลยครับ ราคาสูงสุดเหนือคำว่าปิดนะเป็นผู้ชนะ เปิดสองศูนย์ศูนย์ เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีนะครับรายการนี้ เปิดสองศูนย์ศูนย์นะตอนนี้ ยี่สิบห้าวินาทีครับตอนนี้นะยี่สิบห้าวิครับ สิบสองวินาทีสุดท้าย สองร้อยบาทครับ นับหนึ่งครับ สองร้อยบาทครับ สวัสดีครับพี่ณรงค์ชัยครับสองร้อยบาทขอบคุณครับ สองร้อยบาทนับสองครับพี่ สองร้อยบาทนับสามครับ สวยๆเลยนะพี่นะ ปีสี่สาม นับสี่ครับ สองร้อยบาทนับห้าครับ นับห้าครับยอดธง ปีสองพันนะพี่นะปีสองพันดอกไม้จะบานนะครับ ปิดประมูลครับตอนนี้อยู่ที่สองศูนย์ศูนย์ครับ ขอบคุณครับผม นะครับ ยินดีด้วยครับพี่ณรงค์ชัยนะครับจบที่สองศูนย์ศูนย์ครับ พี่เสียสวัสดีครับสองศูนย์ศูนย์ไม่ทันพี่ไม่ทันขอบคุณครับผมนะครับเป็นราคาของพี่ณรงค์ชัยนะ จัดไปครับพี่ครับยอดธงราคานี้แบบเบามากๆ สวัสดีทุกท่านเลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับที่จะให้ประมูล มาประมูลหนุมานหลวงพ่อจักรวัดสูงกันอีกสักหนึ่งตนนะพี่ๆนะครับรายการนี้เป็นหนุมานหลวงพ่อจักรวัดสูง นะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีหลวงพ่อจักรท่านนะครับเป็น สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมาถามมาขามเท่านะครับสำหรับรายการนี้เป็นหนุมานรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าตนราคาออกวัดราคาจองแปดศูนย์ศูนย์นะพี่แปดร้อยบาทครับ นะครับแปดร้อยบาทนะวันนี้จะให้ประมูลนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะเตรียมตัวเลยนะครับ นวะรุ่นแรกนวะรุ่นแรกศักดิ์ศรีรุ่นแรกเลขสามสิบสอง นะครับนี่เลขสามสิบสอง พี่พิเชษสวัสดีครับ รับ สวัสดีครับ สวัสดีรับแล้วครับโอเคครับผมขอบคุณมากเลยพี่โอ้ถึงเร็วกันเนาะ ขอบคุณมากครับ เอ่อสวัสดีครับเพิ่งมาไม่เห็นข้างบนนะครับ โอเคไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนะครับ เกือบได้นะครับอ่ะ นะครับรายการนี้หนุมานรุ่นแรกนะของหลวงพ่อจักรวัดสูงครับ นะครับหนึ่งในห้าเก้าเก้าออกวัดแปดร้อยนวะเลขสามสิบสอง เอ่อผมเปิดประมูลสองร้อย เอาเปิดที่สองร้อยห้าสิบแล้วกันพี่พี่ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะท่านใดสนใจเชิญครับเคาะลงท้ายด้วยศูนย์นะครับร่วมประมูลด้วยกัน นะครับพี่นะจบเท่าไหร่เท่านั้นเลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดสองห้าศูนย์เคาะลงท้ายด้วยศูนย์เชิญครับพี่ๆครับร่วมประมูลด้วยกันมีกล่องเดิมให้ครับห้าสิบเก้าวินะห้าสิบเก้าวิผมกดเวลาให้นี่พี่นวะ นะครับเนื้อนวะหลวงพ่อจากวัดสูง ขอบคุณครับสวัสดีพี่กฤษณะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ <coughs> เชิญนะครับพี่ๆท่านใดสนใจร่วมประมูลด้วยกัน <coughs> จิบน้ำก่อน ตอนนี้สองห้าศูนย์ครับ พี่กฤษณะนำ เหลืออีกสิบสามวินาทีครับพี่ๆเหลือเวลาอีกห้าวินาทีครับ หนึ่งวินาทีสุดท้ายครับ หนุมานหลวงพ่ออุทัย <coughs> เดี๋ยวนับก่อน นับหนึ่ง นับสองครับ นับสาม นับสี่ เนื้อนวะนะพี่ๆนะครับเนื้อนวะนะ นับห้าครับ เคาะละเคาะลงท้ายด้วยศูนย์พี่ ปิดประมูลครับ ขอบคุณครับพี่สมชายครับ ขอบคุณครับผม ปิดประมูลครับ สวัสดีลุงทีครับสวัสดี <coughs> พี่สมชายครับโอ้โหตายละเสียงแหบแห้งเลย เดี๋ยวปิดก่อน โอเคนะครับ รายการนี้ปิดที่ราคาของ พี่กฤษณะครับ สามศูนย์ศูนย์นะพี่นะสามศูนย์ศูนย์นะครับ เอ่อลุงทีไม่ทันลุงทีไม่ทัน นะครับเดี๋ยวนะครับผมถ่ายรูปให้ชม สามหนึ่งศูนย์ไม่ทันครับนิดเดียวครับลุงครับ นี่จบที่ราคาสามศูนย์ศูนย์นะ เอ่อพี่ เดี๋ยวอ่านก่อน พี่พิสารใช่ไหม นะครับสวัสดีนะครับพี่พิสารครับ นะครับ เอ่อ <coughs> อ้าว เป็นพี่กฤษณะครับ จดแป๊บนะครับ ครับผมสวัสดีครับพี่พิสารครับ พี่พิสาร <coughs> ทักบ้านเขียวผมหน่อยครับพี่รบกวนทักบ้านเขียวผมหน่อยแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะพี่นะ พี่กฤษณะหนุมานของหลวงหลวงปู่ไทยถ้าผมเจอเดี๋ยวผมแจ้งไปนะ นะครับเดี๋ยวแจ้งไปตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ โอเคครับผม ต่อครับ รายการต่อไปครับพี่ครับรายการต่อไปที่จะให้ประมูลครับ อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมประมูลนวะเบอร์สามสองไปเนาะผมมีนวะอยู่วันนี้มีสาม นะมีสามแล้วก็มีเหล็กน้ำพีหนึ่ง หนุมานนะ เดี๋ยวผมขอประมูลเหล็กน้ำพีไปก่อน ก่อน หนุมานผมมีเลขเจ็ดอยู่องค์หนึ่ง เก้าสอง สักครู่นะครับ สำหรับหนุมานเนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ยพี่ เป็นรายการ <coughs> เป็นรายการรองจากเนื้อเงินเลยนะครับ เป็นรายการรองจากเนื้อเงินเลย